ออกมาออกมาระวังระวังระเบิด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 
อย่าเข้าอย่าเข้า จะเอาอย่าเข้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 า
ก็แตกตัวเจนี่อย่าเพิ่ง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 รอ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 
เอาล้มล้มล้มเข้าแล้วเข้าเข้าได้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 
ล้มไปตัว
โอเค
อ่ะติดรั้วผมหมด
โอ้โหเรียบร้อยแม่งมันดังเลยว่ะเฮ้ย
แชมเปี้ยนโอ้ น้อง
โลพี่ได้ยินชัดไหม
เนี่ยเมื่อกี้นี้ผมเป็นแมงมุมเลยเนี่ย <laughs> ว่าแบบวางรอยเหยื่อเลย
เออ
แล้วมันโดนอยู่อย่างนั้นเอาทำอะไรก็ไม่ได้
อืม
มีกระทั่งเจาะทั้งระเบิดนะโยนเข้าไปใหญ่เลยเจาะเจาะระเบิดระเบิด
แล้วผมว่ามันเหมือนแบบ
<laughs> ตุ้มตุ้มตุ้ม
อืมมันระเบิดมาผมก็มีอันติผมวางคือแบบ สิ้นหวังอะ <laughs> ออกกันออกกัน